โอเคได้ค่ะ ไปดูกันเลยว่าจะรอดหรือร่วง ค่ะ คนนี้ก็มีปัญหาเรื่องชั้นตาหลบในค่ะ ก็ได้แก้ไขโดยการทำตาสองชั้นไป จะเห็นชั้นตาชัดขึ้นค่ะ คนนี้ก็มีชั้นตาหลบในเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าตาสองข้างมีความแตกต่างกันเล็กน้อย พอผ่าตัดทำตาสองชั้นไป ชั้นตาก็ดูใกล้เคียงกันมากขึ้น แล้วก็เห็นชั้นตาชัดขึ้นค่ะ คนนี้มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ตาดูปรือค่ะ ก็ได้แก้ไขโดยการทำตาสองชั้น ร่วมกับการดึงกล้ามเนื้อ levator หลังผ่าตัดไปตาก็ดูสดใสมากขึ้นค่ะ คนไข้คนนี้มีปัญหาเรื่องเบ้าตาลึกร่วมกับมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะ ถ้าทำแบบเทคนิคปกติเลยก็คืออาจจะต้องมีการผ่าตัดตาสองชั้น ร่วมกับการแก้ไขกล้ามเนื้อตา ร่วมกับการปลูกถ่ายไขมันเข้าที่เบ้าตาค่ะ แต่ในรายนี้หมอเลือกทำเป็นการผ่าตัดแบบแผลเล็ก ร่วมกับการดึงกล้ามเนื้อ levator ทำให้เราไม่จำเป็นต้องปลูกถ่ายไขมัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็ดูดีมากๆเลยค่ะ ใครที่คิดกำลังจะทำตาสองชั้น หรือว่ามีปัญหารอบดวงตาเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่คลินิกนะคะ